ALLEN&HEATH Qu-Series ใหม่ ตัวเก่ามันจะเป็นคลาสสิกตัวสีฟ้า ตัวใหม่นี้คือความพิเศษคือจากเมื่อก่อนตัวเก่าจะเป็น DSP สมองเป็น DSP ตอนนี้เป็น FPGA แล้ว QU ตัวรุ่นใหม่เนี่ยมันจะมีทั้งหมด 3 ซีรีส์ Q5 6 และ 7 ทั้ง 3 ซีรีส์มี Input Maximum สูงสุดได้ 38 Input ทุกตัวเท่ากันหมด แต่ local หรือ pre ไมค์ของแต่ละตัวไม่เท่ากัน Q5 มี 16 pre ไมค์ Q6 มี 24 Q7 มี 32 แล้วก็เราสามารถเพิ่ม Input ได้ทุกตัวเพิ่มได้โดยโปรโตคอลเราใช้ S-Link เหมือนกับ SQ ก็คือ Stage Box ตั้งแต่ AB 168 AR 2412 AR 84 หรือ DX 168เนี่ย GX 486 ใช้ได้หมดเลยในโปรโตคอลนี้นะครับ ความพิเศษขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งก็คือจะมี USB เป็น Type C Type C ก็คือสามารถต่อจาก iPad ที่เป็น Type C to Type C เข้าไปเลย interface โดยไม่ต้องโหลด driver ใส่ Playback ได้เลยนะครับ เราไม่ต้องใช้เป็นสาย 3.5 เหมือนแบบเมื่อก่อน เพราะเดี๋ยวนี้คอมพิวเตอร์รุ่นใหม่จะไม่มี 3.5 มาให้แล้ว จะเป็น Type C ออกมาหมดเลย ถามว่า USB A เหมือนเมื่อก่อนเป็นแฟลชไดรฟ์มีไหมมี แต่ว่าบันทึกได้แค่ 2 track ถ้าเป็น Type C ก็จะเป็น interface 32 in 32 out เข้าไป record ในคอมพิวเตอร์ได้เลย แล้วก็มี SD card บันทึก multitrack ได้อีกครับ พอเป็น FPGA แล้วเนี่ยมันสามารถซื้อ plug-in พวกคอมเพรสเซอร์แบบรุ่นใหญ่ๆ อย่าง SQ Avantis D-Lite ซื้อมาใส่ได้เพิ่มได้อีก เนื้อเสียงก็จะพัฒนาจากรุ่นเก่าดีขึ้น รายละเอียดดีขึ้นมันเป็น 24 24 บิต 96K แล้ว ตัวเก่ามัน 24 บิต 48 จะมีฟังก์ชัน auto gain auto gain ตอนนี้ gain อยู่ที่0นะครับ คือปกติเวลาเรา test มาก็ one two three 1 2 3 เร่ง gain ปกติ ทีนี้มันมี auto set แก assistant เนี่ย พอเราเปิดเนี่ย ทดสอบเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 test 1 2 3 hey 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 gain complete แล้วก็คือไมค์ตัวนี้กับมิกเซอร์ match กัน hey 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 สวัสดีครับ สวัสดีครับ มันก็จะ match พอดี แต่ถ้าเกิดมันมากไปมันก็จะมี auto คือถ้า feedback ถ้ากดตัวนี้มันก็จะลดลงให้แต่มันจะไม่เพิ่มขึ้นเหมือนเดิม แล้วเราก็ล็อก gain ได้เลย คือปกติเมื่อก่อน QU 16อ่ะมัน fix ไว้ได้แค่ 16 Input เพิ่ม Stage Box ก็ต้องเลือกว่าเอา Input จาก Stage Box หรือว่า Input จากตัว แต่นี้ถ้าเกิดเพิ่ม Stage Box ก็จะเป็น 32 AB 168 ก็ได้ 24 บิต 48K หรือจะเป็น DX 168 แบบของ SQ หรือ D-Lite ที่ใช้มาก็ได้ Routing ก็ยังเป็นการ pan เหมือนเดิมแต่เพียงแต่ว่ามันแยกออกมาจากเมื่อก่อนที่เราต้องไป setup แล้วไล่หา ตอนนี้มันเป็น I/O เลยก็จะเลือกเลยว่ามี Input 1 3 2 ก็เลือกว่าถ้าเกิด 17 เราจะเลือกมาจาก local หรือ S-Link หรือจาก USB หรือจะปล่อยเป็น 6 Gen หรือ Pink Noise ไว้สำหรับทดสอบลำโพงได้หมดนะถ้า USB มันก็จะมี channel ให้เลือกว่ากี่ channel 32 channel ก็เลือกว่าให้ลงตาม channel ต่างๆ ได้เลยครับ มันเจอ S-Link เนี่ยจะเจอ 128 ช่องนะ แต่มันดึงลงมาได้แค่ 38 คือมันสามารถต่อ DX Hub แล้วเพิ่ม Stage Box ได้ 4 ตัว เอ้ย 8 ตัวดิ 128 ถ้า DX 168 แล้วเราเลือกลงมาว่าสีนี้เป็นช่องนี้ช่องนี้ช่องนี้ได้หมด